เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic ปี 03 ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยเลยเดิมๆบางๆรถบ้านเดิมๆพร้อมใช้ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ 49,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็นฉ่ำ ภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน เบาะหนังอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยกันบ้างครับ ตามรูปเนี่ยครับ แต่ก็ยังโอเคครับ ไม่น่าเกลียด หุ้มหน่อยก็สวยครับ หุ้มทั้งคันก็หลักพันเท่านั้นเอง แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ตัดลายไม้เลยครับ สวยหรู VIP มีแอร์แบ็กด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบ สวยๆ ถูกๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ รถบ้านราคาถูกๆ ให้เลือกซื้อกันทุกวัน คันนี้อยู่สระแก้วครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย จะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าครับเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น เล่มครบ ปี 03 นะครับ 49,000 บาทเท่านั้นเอง คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ